สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ระหว่างเก่งเล็กกับเก่งใหญ่นะคะ น้องยูกิกับพี่ลำไยค่ะ ในงานอุปสมบทนะคะนาคเอี่ยมค่ะ ที่วัดบางบอนจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ น่ารักกันมากๆเลยนะคะเจ้าพี่กับเจ้าน้องเวลาที่เจอกันนะคะ จะมีมุมมุ้งมิ้งถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันนะคะ บอกเลยนะคะว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ เก่งเล็กเก่งใหญ่นะคะ เป็นบรรยากาศที่น่ารักและอบอุ่นมากๆค่ะ บอกแล้วนะคะว่าครอบครัวไหทองคำน่ารักและอบอุ่นกันทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือว่ารุ่นน้องนะคะ บุคลากรทุกคนของค่ายนะคะ น่ารักนะคะ ใส่ใจ take care ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ ตั้งแต่น้องยูกิมาอยู่ค่ายไหทองคำนะคะ มีความสุขมากเลยค่ะ ทุกคนดีกับน้องมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศของงานในวันนี้กันเลยค่ะ
ยูเกียรติทองคำสวัสดีค่ะ
ทีมงานไหทองคำสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะกล่าวสวัสดีไปทางทีมงานเจ้าภาพด้วยนะคะสวัสดีพี่น้องแฟนๆของเราทุกท่านด้วยโอ้ร้อนไหมคะร้อนไหมคะ
ครับผม ร้อนไหมฮะโอ้
ขอบคุณมากมายวันนี้มาให้กำลังใจกันแล้วก็วันนี้นะคะขออนุโมทนาสาธุกับนาคเอียมด้วยนะคะ
ครับผม
งานอุปสมบทนาคเอียมนะวันนี้กราบขอบพระคุณไปทางผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพทุกท่านด้วยค่ะ
ครับ
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมนักร้องชายต้องใส่แว่นตาดำมา
ทำไมฮะ
เมื่อคืนไปปาร์ตี้วันเกิดกันก็ค่อนข้างที่จะ
โอ้เมื่อคืนนะครับหนักไปนิดหนึ่งฮะ
ถอดแว่นได้ไหมคะพอดีว่าแม่สงสัยว่าทำไมต้องใส่แว่นมา
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ ผมน่าจะเล่นว่าตาเขแต่ว่ามันไม่เขให้ผมครับเพราะว่าไม่มีสตินะตอนนี้
ใต้ตาคุณดูลึกมากฟิลเลอร์ต้องเข้าแล้วไหมคะ
มันนอนหน่อยนอนหน่อยโอเค
เอาขอเสียงฝั่งนี้หน่อยค่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยนะ
ขอบคุณมากมายน่าจะพร้อมกันแล้วเนาะ
พร้อมนะครับ
ผลงานเพลงต่อไปนะคะขออนุญาตฝากพิเศษให้สำหรับคนสวยที่มาในงานวันนี้ด้วยแล้วกันค่ะ
สวยทุกคนเลยฮะวันนี้
สวยกว่านี้ไม่มีแล้ว สาวบางโพ
ดูนั่นค่ะ ดูคนบางคนค่ะนางงามค่ะ สภาพไม่ได้เลยค่ะ บอล ดูอีนางงาม เห็นรูปมาหรือยังเห็นรูปมาหรือยัง สภาพไม่ได้เลย แต่ละคนสภาพไม่ได้นะคะ ยาดาไปอุ้มเด้อบ่มีมุมถ่ายได้มันฮ้อนข่อยบ่กล้ายืนตากแดดข่อยสน
ที่นี่มีแต่สาวบางบอนฮะ สุดๆครับผม
อยู่บางบอนค่ะ อยู่แถวบางบอนไหมค่ะ ลูกสาวนอนตี 3ตื่น8:30สภาพค่ะสภาพนางงาม นางงาม มาแล้วค่ะฮอนด้าฝ่าแดดมาแล้วค่ะ น่าจะใช่ค่ะเป็นงานบวชนะ บวชนาคนะคะแต่ว่าอยู่ในวัด แต่ว่าอยู่ในวัดนะคะ มาแล้วค่ะกล้าตากแดดแล้วค่ะด้วยกล้าตากแดด เอา รับแม่มา หนูนึกว่าแม่หนูนึกว่าน้องจะมาขึ้นแสดงไม่มานี่เหรอ ร้อนมากอ่ะ
โอ้โห ลูกออก โอ้โห ลิ้นรัวเลย ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพด้วยแล้วกันนะฮะน่ารักมากๆเลย รุ่นนี้มีฟิลเตอร์มาในตัว
ให้ทีมงานอาจารย์ดนตรี เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ใบ ขอบคุณค่ะโอ้ยพ่อเด็กแก่ยอดกัน เยี่ยมมีต้องจ้า
ผู้จัดการยังว่านาแหล่แล้วมั้งน่ะ นาแหล่แหละ ผู้จัดการนาแหล่ นาแหล่มาพ่อดมยาดมอีก สาธุค่ะขอบพระคุณนะคะ สั่งได้นะคะ เข้าไปที่เพจ YKK เลยนะคะ ขอบคุณค่ะแม่ โอ้ยบัตรที่ออกร้อน คิดว่าไอ้แอ้ขาวๆพ่อแดงเบิดอ่ะ ใครจะไลฟ์ต่อเราเนี่ย แม่อุ้มยืนอยู่หลัง มิกค่ะแม่อุ้มยืนอยู่หลังเวทีค่ะ อันข่อยบ่มีเสียงใหญ่ข่อยอธิบายหลายเดี๋ยวไปหาอันบ่มีคนอยู่ในนี่ <laughs> ทำยังไงดีอะ แป๊บนึงนะคะอยู่ด้วยกันก่อน ไป อ๋อช่วยด้วย ฮอดหลาย โอ้ย อยู่ได้ดีละ ขอบคุณค่ะแม่ เข้ามาในนี่กับมือบันเปิดแฟลชก็เด้อ ช่วยด้วย วัดบางบอนค่ะเดี๋ยวเขาจะลงมาเปลี่ยนผ่านแล้ว อันมันเป็นงานบวชอะค่ะ นี่ตุ่มไปใส่ว่าเขาไปอยู่รถ อู้แต่ข่อยก็เสียบผิวให้ ผู้ขาวๆเขาก็พากัน ออกลอกเบิดสัว มันอันนั้นมันฮ้อน บ่เทค่ะหนูค่ะบ่มีคนเตรียมของให้ลูก ทีมงานเราน้อย เวลาแม่อุ้มไปไลฟ์สดอะปกติแล้วถ้าโยกอยู่อะมันก็จะได้ไลฟ์สด แต่ว่า สถานการณ์แบบนี้แม่อุ้มทั้งไลฟ์สด เทั้งเตรียมของให้ลูกเตรียมชุดสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะเพลง เป็นลม เพลงกาแฟเหรอคะติดหูขอบคุณนะคะเดี๋ยวแม่อุ้มจะลงไปไลฟ์ให้อีกอันนี้ชุดใหม่พี่เฟิร์สเอาไปนะ นั่งเย็นๆก่อน สวัสดีนะคะ รองเท้าพี่เฟิร์สดูรองเท้าเลยเดี๋ยวเอาดูต่างหูเดี๋ยวแม่อุ้มจะลงไปไลฟ์ต่อช่วงพี่บอลนะคะ เดี๋ยวเอาต่างหูให้ลูกก่อนหน้าที่ที่เราขอโทษด้วยที่ไม่ได้ไลฟ์ช่วงเมื่อกี้เพราะว่าต้องกลับมาเตรียมชุด ทีมงานเราเหมือนไม่พอแล้วค่ะ ถ้าปกติแล้วแต่เป็นพี่หยกไลฟ์สดแล้วเป็นแม่อุ้ม เป็นคนอยู่ในนี้ไม่ได้ลงไปไลฟ์สด แต่อันนี้มันทำหลาย ลูกคอยได้
เรามีที่
ตา
ให้ผ่อนคลาย คือชมรมแห่งประชา ก็ต้อง ออกมา ความสุขนี้ ต้องการ บ่ต้องย่านผัวสิดา
เออเลิศ
อย่าสิมัวเกรงใจยา เดินหามาให้ฟ้า สาวแม่เก่ามาแล้วจ้า สาวเออเอาขอเสียงหน่อยยกมืออ่อนคอยบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรบ่มีมารับใช้สามีมาถึงวันนี้มาขอพี่หน่อยถ้าพี่อยากจะปล่อยไปบ้านเถอะนะมาเป็นนางให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยเอาไปเอาไปลุกขึ้นมา ผู้นำความมวนขอให้รวยรวยมาเป็นนางถ้าพี่จะขอสวยๆร่ำรวยร่ำรวย หัวความเสีย จริงหรือเปล่าจ๊ะ ผู้สาวพวกเธอขอเสียไม่แรงบ่ได้แลกเอความเลวอย่างไรแค่เต้นละนา แต่มาสุขใจต้องขออภัยเด้อแม่ยาเอายาให้ยาได้ เอาให้พอมีสุขใจ สักวันเธอจะยังรักโลกหัวอยู่ตลอดเวลาเสียงแต่ขอ ขออีกละน้อยละ มันมีทางแย่บอกรู้สึกสั้นโยกออกจากเด็กใจ สุขบอกเธอ มาเด้อมาโฮ
โอ้ ชุดยูกิทำไมเหมือนทีมงานเจ้าภาพมากเลยฮะ ลายลูกไม้ฮะ
ฉลองให้กับทีมงานเจ้าภาพ
เข้าทีม
วันนี้อะไรกลุ่มมานะคะ ว่าอยากฝากหัวพอเสียงไม่แรง
อย่าป๋าอย่าป๋า
ทำไมคะ
หาเพิ่มดีกว่า
ที่อยู่ ผู้สาวพวกเธอพอเสียไม่แรงก็ได้แลกเอวทำเลวอย่างใจแค่เต้นละนาแต่มาสุขใจต้องขออภัยเด้อแม่ยายา ขอมีสุขใจสักวันเธอจะยังรักรู้ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาคนหลายวันหลายเห็นหน้าใกล้ๆแค่มันมีทางแค่ก็คงสุขสันต์ยกกอดกันเป็นตั้งแต่มาเด้อมา จงรู้ มาเด้อมา ฝนจะตกแล้วคะทำไมเป็นฟ้าครึ้มๆแบบนี้
ใส่แว่นนะใส่แว่น ลองถอดแว่นดูก่อนไหมฮะ
แตกต่าง
ขอขอบคุณนะคะคลิปดีๆนะคะ จากแม่อุ้มนะคะ เพจของน้องยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เสียสละเวลานะคะไลฟ์สดให้เราได้รับชมกันค่ะ และขอบคุณภาพสวยๆด้วยนะคะ ขอบคุณ FC แฟนคลับน้องยูกินะคะ ที่มารับชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ